สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการสอนของ ครูลินดานะคะ ครูจะสอนวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพูดถึงใบความรู้ชุดล่าสุดนะคะระหว่างวันที่ 1 ถึง 16 เดือนกรกฎานะคะ เดี๋ยวแก้เดือนให้ครูด้วยนะคะ เป็นหน่วยพิเศษนะคะครูจัดทำขึ้นเพื่อให้มัธยมทั้ง 3 ระดับ ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูที่เอกสารของตนเองนะคะ ดูช่องชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่หนูเติมให้ครบก่อน เพราะว่า ใบความรู้ใบงานทุกสัปดาห์จะมีคะแนนให้นะคะ ถ้าหนูไม่ใส่ชื่อมาก็ใส่ไม่รู้จะใส่คะแนนให้ใครนะคะ จากนั้นมาดูคำแนะนำนะคะของคุณครูต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะลูกแล้วก็ค่อยมาอ่านเนื้อหานะคะ แล้วก็บันทึกลงไปในสมุด นะโอเคนะคะ ตรงด้านหน้านี่โอเคแล้ว มีปัญหาทำยังไง โทรหาคุณครูที่เบอร์โทรข้างล่างนะคะ มาเริ่มต้นดูเนื้อหาแรกกันเลยนะคะ เนื้อหาแรกครูพูดถึงความหมายนะคะ ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินนะคะ แต่ก่อนเขาอ่านคำว่า คอมพิวเตอร์เป็น computare นะคะ มีความหมายว่าการคำนวณหรือการนับนะคะทำไมถึงใช้คำนี้มาเป็นชื่ออุปกรณ์ชุดนี้นะคะ ก็คือใน อดีตนะคะ ผู้ที่คิดค้นหรือประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะไม่หน้าตาอย่างนี้ซะทีเดียว แต่เป็นผู้เริ่มต้น นะประดิษฐ์ขึ้นมาเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาความรู้ที่เขามีเนี่ยมาประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อ ใช้ช่วย ตัวเขาในการทำงานหรือ แก้ปัญหาต่างๆ ให้กับเขาในช่วงนั้น นะคะ ทีนี้พจนานุกรมไทยได้ให้ความหมายเอาไว้ว่าอย่างไรไปดูนะคะ ก็คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แบบอัตโนมัติทำหน้าที่เหมือนสมองกล ใช้แก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อน นะคะ คำว่าอิเล็กทรอนิกส์ นะคะ ถ้าเจอคำนี้ให้นึกถึง ไฟฟ้านะลูก แสดงว่าอุปกรณ์หรือเครื่องจักรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย จะต้องอาศัยไฟฟ้าในการทำงาน นะคะ เดี๋ยวครูพูดถึงประเภทของคอมพิวเตอร์นิดนึงนะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีหลายประเภทหน้าตาแล้วก็ชื่อเรียกก็จะต่างกัน อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ต้องเสียบปลั๊กไฟนะคะ ถึงจะเปิดใช้งานได้ ส่วนประเภทอื่นๆ คือประเภทมือถือ เช่น โน้ตบุ๊กเอยแท็บเล็ต iPad โทรศัพท์ ก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ชื่อเรียกของเขาจะเป็นแบบนั้น เพราะว่า กระบวนการ ทำงานอะไรต่างๆ เหมือนกันหมด นะคะ อ่ะเราไปดู ถัดไป ในหน้าเดียวกันค่ะจะมีข้อความ ย่อหน้านี้นะคะซึ่งเด็กๆอ่านแล้วก็ เขียนลงไปในสมุดนะคะแต่จะมีคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า สร้างขึ้นเพื่อใช้ทำงานแทนมนุษย์ คำนี้ฟังดูก็ตกใจนะคะต่อไปคนจะทำอะไรล่ะถ้าคอมพิวเตอร์มาทำแทนหมดแต่อย่าลืมว่าคนเป็นผู้ควบคุมคอมพิวเตอร์ นะเพราะฉะนั้นคนจึงมี2แบบในยุคนี้นะคะ แบบแรกคือแบบเรียนรู้ค่ะ แบบที่2คือแบบไม่เรียนรู้ แบบที่1นะคะจะเรียนรู้ คอมพิวเตอร์ จะสามารถเป็นผู้ใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ เขาจะได้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์มากมายเพราะคำว่าใช้งานแทนมนุษย์เนี่ยเป็นความหมายที่ดีค่ะคือสร้างมาเพื่อให้มนุษย์สบาย ไม่เหนื่อย ได้งานที่มีคุณภาพ เนี่ยค่ะคำนี้ เพราะฉะนั้น คอมพิวเตอร์ยังคงต้องใช้คนในการควบคุมอยู่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่1เราจะเป็นผู้ใช้คอมพิวเตอร์ นะคะและได้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์มากมายส่วนกลุ่มที่2กลุ่มไม่เรียนรู้เนี่ยนะคะจะถูกคอมพิวเตอร์เข้ามาแทนที่จริงๆค่ะแล้วก็กลุ่มนี้จะหายไปเลย นะคะไม่มีการกล่าวถึงเลยนะคะเพราะว่า คอมพิวเตอร์ทำงานได้ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นหรือมีคนที่ ควบคุมคอมพิวเตอร์ให้ทำงานแทนคนกลุ่มนี้แล้ว เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องเรียนรู้ เป็นคนกลุ่มที่1ให้ได้นะคะ เนื้อหาถัดไปจะเป็นเรื่องของความสำคัญ คอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทหลายด้านนะคะเช่นด้านการศึกษา นะคะ ด้านการศึกษาก็ใช้สำหรับค้นคว้าหาความรู้ทำรายงานอะไรต่างๆนะคะ ด้านต่อไปคือด้านธุรกิจนะคะ คนที่ เป็นนักธุรกิจนะคะเขาก็ต้องการผลกำไรเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ ลดค่าใช้จ่ายเขาได้แล้วก็ มีความคล่องตัว มีความสะดวกสูงเขาก็จะเลือกใช้สิ่งนั้นนั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะคนคนหนึ่งสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ ให้ทำงานแทนคนได้เป็น10คน100คนอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องเลือกที่จะใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะแถมคอมพิวเตอร์สามารถที่จะ วิเคราะห์ข้อมูลแปลผล ซึ่งก็เป็นโอกาสทางธุรกิจ นะคะเพราะฉะนั้นจึงคอมพิวเตอร์จึงมีบทบาท ในธุรกิจนะใช้ติดต่อสื่อสารใช้เก็บรวบรวมข้อมูลใช้วิเคราะห์ แนวทางที่จะหาผลกำไรจากธุรกิจนะคะเป็นต้นนะอีกอันนึงก็คือเพื่อความบันเทิงค่ะเล่นเกมดูหนังฟังเพลง อันนี้เราถนัดกันใช่ไหมคะ โทรศัพท์นะคะถือเป็นคอมพิวเตอร์ประเภทหนึ่ง นะคะ ทุกคนไม่มีใครรู้จักโทรศัพท์ ไม่มีใครไม่รู้จักโทรศัพท์แล้วทุกคนใช้ เราจะเห็นได้ว่าโทรศัพท์เนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตมนุษย์มากเลย เป็นปัจจัยที่ 5 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนกลุ่มที่ 1 นะคะ เป็นกลุ่มที่เรียนรู้ เทคโนโลยี ที่กำลังจะเข้ามาแทนที่เนี่ยให้มากนะคะ เสร็จแล้วหนูทำใบงานนะลูก มีใบงานชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 ทำลงไปในใบงานเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ มีแค่ 2 เรื่องเอง ความหมายและความสำคัญทีนี้เรามาสรุปนิดนึง นะคะ ครูจะให้ keyword เพื่อจะใช้ในการจำนะคะของคำว่าความหมายก่อนนะคะ ถ้าพูดถึงความหมายของคอมพิวเตอร์ให้หนูนึกถึง ละตินก่อนละตินนะคะ เป็นรากศัพท์ที่มาจากภาษาละตินนะคะ มีความหมายว่า คำนวณ เห็นคำว่าคำนวณนึกถึงคำว่าอะไรคะ คณิตศาสตร์ เห็นคำว่าคณิตศาสตร์รู้เลยว่าคนที่ประดิษฐ์ เครื่อง คอมพิวเตอร์ขึ้นมาจะต้องเป็นนักอะไรคะ นักคณิตศาสตร์ ตลอดจนกลไกและวิธีการต่างๆของคอมพิวเตอร์ ก็ใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อใช้อะไรคะ แก้ปัญหาค่ะ หรือสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคนนั่นแหละ ให้คนสบายขึ้นง่ายขึ้นไม่เหนื่อยนะคะ ทีนี้นะคะ พจนานุกรมไทยนะได้ให้ความหมายเอาไว้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็น เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ เจอคำว่าอิเล็กทรอนิกส์นึกถึงคำว่าอะไรคะไฟฟ้า แสดงว่าคอมพิวเตอร์จะต้องมีไฟฟ้าหล่อเลี้ยงในการทำงานนะจะด้วยวิธีการใส่แบตเตอรี่หรือเสียบปลั๊กก็แล้วแต่ นะคะถ้านึกถึงแบตเตอรี่เราก็นึกถึงอะไรคะโน้ตบุ๊ก iPad นะคะ iPhone แท็บเล็ตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองภาพออกเลยแล้วก็นึกถึงประเภทของคอมพิวเตอร์ออกเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานแบบอัตโนมัติ อัตโนมัตินะคะ ก็คือสั่งคนแค่สั่งเข้าไปกดสวิตช์เปิดหรือ Enter เครื่องก็จะทำงานของเขาเองนะคะ ไม่หยุดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะปิด ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ ความหมายของคอมพิวเตอร์ก็จะมีประมาณนี้หนูจำ keyword ที่คุณครูให้ไว้บนหน้าจอตรงนี้เราก็จะสามารถนึกภาพออกหมดเลยว่าคอมพิวเตอร์เป็นอย่างไรนะคะ ส่วนความสำคัญนะคะ ครูพูดถึงเรื่องของการศึกษาก่อน ด้านการศึกษาเราก็เอาไว้ค้นหาความรู้อยากรู้เรื่องอะไร เข้าไปค้นหาข้อมูลได้ แต่อย่าลืมว่าทำยังไงเราจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างปลอดภัยเดี๋ยวคุณครูมีแนะนำอีกในชั่วโมงข้างหน้านะคะ ด้านอะไรอีกคะ ธุรกิจใช่ไหมคะ ธุรกิจนะคะ สิ่งที่เขาต้องการสูงสุดคือกำไร เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ช่วยให้เขาได้กำไรเยอะ ลดต้นทุนนะคะ เอาชนะคู่แข่งได้ เขาทำนะคะ แล้วคอมพิวเตอร์ช่วยอะไรได้บ้างล่ะ จัดเก็บข้อมูล ใช่ไหมให้เป็นระบบระเบียบนะคะทำงานได้ปริมาณมากนะเราไม่กดให้มันหยุดมันก็ไม่หยุดก็ทำอยู่นั่นแหละนะคะ และคุณภาพก็คือตรงเป๊ะสั่งแบบไหนได้แบบนั้น และจำนวนที่ได้ก็เหมือนกันหมดนะคะ ใช้ติดต่อสื่อสารนะคะ ยิ่งนักธุรกิจเนี่ยการติดต่อสื่อสารสำคัญมากต้องรวดเร็วนะคะ ใช้วิเคราะห์ผล ข้อมูลตลาดช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าเราจะลงทุนตัวนี้ เราจะได้กำไรไหมนะคะ มีการนำข้อมูลเข้ามาแล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ อีกอันนึงก็คือด้านของความบันเทิง อันนี้เรานึกออกอยู่แล้วดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะคะ ทุกคนใช้มาแล้วนะคะสำหรับด้านที่ 3 ด้านอื่นๆมีอีกไหมคะ ก็อาจจะเป็นเช่น ด้านการแพทย์นะคะนะคะใช้เด็กๆอาจจะเห็นหุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์สมัยนี้หุ่นยนต์มีหลายแบบมากเลยหุ่นยนต์ช่วยคนนู่นนี่นั่นนะคะ หุ่นยนต์ผ่าตัดเงี้ยนะคะ หรืออุปกรณ์เครื่องมือของโรงพยาบาลนะก็จะเป็นลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์นะคะควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ซะส่วนใหญ่เลยนะปัจจุบันนะคะอ่ะเนื้อหาของคลิปที่1นะคะพูดซะยาวแต่มี2หัวข้อนั่นก็คือความหมายแล้วก็ความสำคัญนะคะ เด็กๆดูเสร็จไปทำตามคำชี้แจงนะแล้วค่อยมาเริ่มดูคลิปที่2ต่อนะคะ เอกสารชุดเดียวกันนะคะมี2คลิปนะคะ นี่เป็นคลิปที่1ทำใบงาน2ชิ้นนั้นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยถึงเปิดคลิปที่2ดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ